ตำบลปุโรงเป็นหนึ่งในสี่ตำบลของอำเภอกรงปินัง จังหวัดยะลา ปุโรงเป็นภาษามลายูท้องถิ่นแปลว่า กะลา มีเรื่องเล่าต่อกันมาว่า ครั้งหนึ่ง พระยายาลอซึ่งเป็นเจ้าเมืองปกครองหัวเมืองยะลา ทรงเสด็จประพาสป่าไปทางทิศใต้ของเมืองยะลา ณ แห่งนี้ ซึ่งสมัยก่อนเป็นป่าทึบจึงทรงหยุดพักและเสวยพระกระยาหารพร้อมกับบริวาร ครั้นเมื่อทรงเสวยพระกระยาหารเสร็จ ราษฎรได้นำน้ำใส่กะลามาถวาย ซึ่งเป็นกะลาที่มีขนาดใหญ่กว่ากะลาทั่วๆไป พระยายาลอจึงทรงเรียกชื่อกะลานั้นว่า ปุโรง ตำบลปุโรงประกอบด้วยสี่หมู่บ้าน หมู่ที่หนึ่ง บ้านฉลง หมู่ที่สอง บ้านปุโรง หมู่ที่สาม บ้านตาโลปานะ และหมู่ที่สี่ บ้านลูโบกาโล ตำบลปุโรงตั้งอยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอกรงปินังประมาณ แปด กิโลเมตร ห่างจากจังหวัดยะลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร มีเนื้อที่ สิบเจ็ดจุดแปดแปด ตารางกิโลเมตร สภาพภูมิประเทศเป็นเนินสูงตลอดแนวทิศตะวันตก ด้านทิศตะวันออกเป็นที่ราบลุ่ม มีแม่น้ำปัตตานีไหลผ่าน เส้นทางคมนาคมสะดวก ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ได้แก่ สวนยางพาราและสวนผลไม้ เช่น ทุเรียน เงาะ ลองกอง สวนมะนาว และการปลูกผักสวนครัว ประชากรตามข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานจปฐปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด ครัวเรือน จำนวน สามพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คน แยกเป็นเพศชาย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบสอง คน และเพศหญิง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า คน ประชากรนับถือศาสนาอิสลาม รายได้เฉลี่ย สี่หมื่นหกพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด บาทต่อคนต่อปี มีครัวเรือนยากจนไม่ผ่านเกณฑ์รายได้เฉลี่ยของคนในครัวเรือนต่อปี จำนวน สิบเจ็ด ครัวเรือน ตำบลปุโรง มีการปกครองส่วนท้องถิ่น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรง ยกฐานะมาจากสภาตำบลปุโรง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีนายรอซาลีปุโรง ดำรงตำแหน่งนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรง ตำบลปุโรง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสารสนเทศตำบลต้นแบบของจังหวัดยะลา ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งพิจารณาจากความพร้อมในการนำข้อมูลสารสนเทศไปใช้ในการพัฒนาพื้นที่ มีศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร มีสถานที่รวมถึงอุปกรณ์ที่ทันสมัย มีระบบสัญญาณอินเทอร์เน็ต เพื่อให้บริการพี่น้องประชาชน การขับเคลื่อนสารสนเทศตำบลต้นแบบ มีคณะทำงานขับเคลื่อนระดับตำบล โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรง เป็นประธานคณะทำงาน โดยมีตัวแทนของทุกหมู่บ้าน ร่วมเป็นคณะทำงานในการร่วมวิเคราะห์ข้อมูลที่สำคัญของชุมชน เพื่อให้ทราบถึงปัญหาของชุมชน โดยมุ่งเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของชุมชนเป็นสำคัญ การนำข้อมูลที่จำเป็นของชุมชน ได้แก่ ข้อมูลจปฐ ข้อมูลกชชสองคและข้อมูลอื่นๆที่มีในชุมชน นำมาวิเคราะห์เพื่อนำไปสู่การแก้ไขปัญหาและพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามประเด็นการพัฒนาทั้ง ห้า ด้าน ด้วยโปรแกรม ซี ไอ เอ เพื่อจัดลำดับความสำคัญของปัญหา ร่วมกำหนดโครงการและจัดทำแผนพัฒนาระดับตำบล ให้สอดคล้องกับปัญหาที่ได้จากการวิเคราะห์ข้อมูล นำไปสู่การบูรณาการแผนงาน โครงการ งบประมาณ เพื่อให้เกิดการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในตำบล
ผมนายโรสลีปุโรง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรงครับ องค์การบริหารส่วนตำบลปุโรง บริหารโดยยึดหลักศาสนาและก็ระเบียบในการบริหารงาน ไม่ว่าจะเป็นด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านคุณภาพชีวิต การจัดระเบียบชุมชน การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การส่งเสริมการศึกษาและด้านอื่นๆ เพื่อสร้างความเข้มแข็งของชุมชน โดยมีชุมชนทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารงาน โดยการประชุมประชาคมทุกหน่วยงานในพื้นที่เอาข้อมูลจปฐข้อมูลกชชสองคและข้อมูลอื่นๆ ในการบริหารงานทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วม ไม่ว่าจะเป็นประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้าน ทุกหน่วยงานราชการบูรณาการร่วมมือกัน เพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพที่ดีขึ้น และพึ่งตนเองได้อย่างยั่งยืนครับ
การพัฒนาทุกด้านต้องอาศัยความร่วมมือรวมทั้งการบูรณาการจากทุกภาคส่วน เริ่มจากการสร้างการรับรู้ของชุมชน การร่วมคิด ร่วมวางแผน สู่การแก้ไขปัญหาร่วมกันของชุมชน โดยดำเนินการกิจกรรม โครงการ ดังนี้ หนึ่ง โครงการบริหารจัดการขยะและสิ่งปฏิกูลอย่างยั่งยืน เพื่อให้ประชาชนในตำบลปุโรง ได้ตระหนักในการคัดแยกขยะ การนำกลับมาใช้ใหม่อย่างถูกต้องเหมาะสมมีมาตรการในการจัดการขยะอันตราย ส่งเสริมการนำขยะอินทรีย์มาทำเป็นปุ๋ยหมักเพื่อใช้ในครัวเรือน โดยได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรงจำนวน ห้าหมื่น บาท สอง โครงการลดรายจ่าย สร้างรายได้จากพืชผักสวนครัว โดยมีครัวเรือนยากจนเป้าหมายที่มีรายได้น้อยจำนวน สี่สิบสอง ครัวเรือนเข้าร่วมโครงการ เพื่อส่งเสริมให้ครัวเรือนมีการปลูกผักสวนครัวไว้รับประทาน และจำหน่ายเป็นรายได้เสริมตลอดจนเรียนรู้การดำเนินชีวิตตามแนวของเศรษฐกิจพอเพียง สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ได้รับงบประมาณจากกรมการพัฒนาชุมชน จำนวน หกพันห้าร้อย บาท ในการจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ผัก และได้รับความร่วมมือจากผู้นำชุมชน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลปุโรง ร่วมเป็นพี่เลี้ยงให้แก่ครัวเรือนเป้าหมาย สาม โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดสองข้างทางถนนสายหลักในตำบลปุโรง เพื่อให้คนในชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการสิ่งแวดล้อม ร่วมกันรักษาความสะอาด ความเป็นระเบียบเรียบร้อย สวยงาม โดยปรับปรุงภูมิทัศน์ตลอดเส้นทางสายหลักของตำบล ประชาชนมีความปลอดภัยในการสัญจร เดินทางด้วยความสะดวก และเป็นแบบอย่างในการพัฒนาพื้นที่ให้น่าอยู่อาศัย โดยได้รับงบประมาณจากองค์การบริหารส่วนตำบลปุโรง จำนวน เก้าห หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ความร่วมมือในการร่วมกันแก้ไขปัญหาของชุมชน เพื่อเป็นการสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชน โดยศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงตำบลปุโรง เป็นศูนย์กลางของการถ่ายทอดองค์ความรู้ในด้านเกษตรกรรม และวิถีการดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการพึ่งพาตนเอง และโครงการโคกหนองนาโมเดล พื้นที่ต้นแบบในการพัฒนา รวมถึงกลุ่มอาชีพต่างๆของชุมชน
ในศูนย์เรียนรู้แห่งนี้มีทั้งหมดอยู่เจ็ดฐาน หนึ่ง เรื่องปุ๋ย สอง การขยายพันธุ์พืช สาม การเลี้ยงปลา สี่ การเลี้ยงเป็ด ห้า การปลูกผัก หก โคกหนองนาโมเดล เจ็ด ปลูกผักแบบผสมผสานกลุ่มเป้าหมายที่มาเรียนรู้ตำบลปุโรงของเราร่วมกับอบตเอาผู้นำผู้สูงอายุแล้วก็ผู้จบเกณฑ์จบทแล้วก็เด็กเยาวชนและผู้พิการได้มาเรียนรู้ตรงนี้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงกลับไปใช้ ที่บ้าน อย่างเช่นผู้ตกเกณฑ์จบทมามะมายิเขาได้มาเรียนรู้ทำอย่างไรให้เรามีกินมีใช้แล้วก็ทำบัญชีครัวเรือน
การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ตำบล มีการปักหมุด สัญลักษณ์สถานที่สำคัญของหมู่บ้าน ตำบล กิจกรรมการพัฒนาต่างๆ ใน Google Map เพื่อสะดวกแก่การสืบค้น มีการเผยแพร่ ประชาสัมพันธ์การจัดทำสารสนเทศภูมิศาสตร์ ในช่องทางสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆ เพื่อให้คนในชุมชนและภายนอกได้รับรู้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆ และผลการดำเนินงานของตำบลปุโรง